จบเงินสด รถเช่า พร้อมส่งมอบนะครับ พี่น้องก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี ผู้ใดบอกว่ารถเซาบ่ดีรถเซาบ่งามนะครับ มาเบิงเอาเป็นหยังนะครับ นี่ป๋าหามาให้แล้วนะครับ เรื่องรถดีบ่ดีมันอยู่ที่จรรยาบรรณของผู้ขายนะครับ ว่าเอารถดีมาขายบอหรือเอาคานอหรือ <laughs> นั่นตลกไปอีกแล้วนะครับ ว่าเอารถดีรถงามมาขายให้เจ้าบอนะครับ ก็ต้องคัดสรรสิ่งดีๆมานะครับ เพราะว่าเขาเป็นโชว์รูมที่มีชื่อเสียงนะครับ อันใดที่ว่าขายตามสภาพ อันใดว่าขายเดิมๆรถตีเทิร์นมาเขาก็สิว่ารูปแบบหนึ่งแต่อันใดที่มันเป็นรถตัวใหญ่รถงามๆเขาก็ต้องบอกเลยว่าเขาขายดูแลให้มีหลังการขายเขาบ่แม่นว่าขายปะขายเลยนะครับรถคันนี้ก็คือกันเขาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นรถเช่านะ รถบริษัทนะ เขาปล่อยขายออกมาเป็นล็อกๆ เราเหมามานะ ลูกค้ามาดูรถลองขับชอบนะครับ ลองเช็คประวัติดูได้นะครับ รถมันมี warranty มันเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมมีใบ service จากศูนย์ พี่น้องก็สามารถไปเช็คได้นะครับ เช่นคันนี้ลูกค้ามาดูหน้าโชว์รูมชอบมาเบิ่งหน้าโชว์รูมชอบประทับใจจบเงินสดนะครับ นี่กำลังไล่รถเลยถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลว ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 EP Runner ปี 2018 นะครับผมโคตรสวยเลย เดี๋ยวจะดูก่อนนี่ว่าจบส่งมอบที่ไหน เบิ่งกลุ่มก่อน กลุ่มหลายคักโคตรพี่น้องเอ้ย คนทำมาหากินเนี่ยเนาะ นี่นี่นี่ซื้อเงินสดของเซลแบมบี้ขยี้ใจ ทะเบียนนี่ 8465 คันเดียวกันบ่8465 นี่นะครับ 8465 ลูกค้าชื่อวราพรพองพ่วงนะครับ นี่โอนเข้าบัญชีดีที่สุดคาร์แอนด์เซอร์วิสมัดจำ50,000 บาทนะครับ ต้องมาเบิงรถนะครับ เบิงรถเห็นรถก่อนมักชอบจังมัดจำนะครับ ผมมัดจำหนาโชว์รูมสำหรับคนที่ซื้อเงินสด แต่คนที่ซื้อเงินผ่อนไม่ต้องมัดจำทุกกรณีนะครับผมแล้วก็พร้อมส่งมอบที่ปทุมธานีนะครับ รับรถวันที่ 6 นี่เห็นไหมรับรถวันที่ 6 เดือนกรกฎานะครับผมมาเบิงรถลูกค้ามาเบิงชอบถูกใจกะจังมัดจำจังจองนะครับ เห็นบ่รถมันดีรถมันงามนะรถมันดีรถมันงาม ปี 2018 ดูคัดทรงคัดซี่ที่ล่ะ ยังงามเลย พวกยงพวกยางอหยังนะครับ เบิงไห้คือกันนะครับกระบะไลเนอร์ดากกันชนท้ายรถบ่ชนบ่เฉียวบ่ตำพี่น้อง มาลองขับลองขี่เบิงสิซื้อเงินสดเงินผ่อนก็มาลองเบิงนะครับได้เกียร์ออโต้ไมล์95,000รถเซาเนี่ยนี่รถเซา จึงเดียวติด กล้องนะครับผมติดมาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ อันนี้เอาให้ลูกค้าบ่เอาออก นะครับ จึงเดียวติดนะครับรถเดิมรถสวยน็อตไม่ขยับนะครับ สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านป๋าจัดให้ ของเครื่องเดิมหมด ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS บอกแล้วว่าน็อตบ่ไขน็อตบ่แกะแม้แต่ตัวเดียว อันนี้ลูกค้ามาเบิงขนาดยังบ่ทันได้ล้างนะครับ เขายังจองยังซื้อ เขาต้องเชื่อใจกันขนาดไหน ถึงบอกว่าเรื่องรถนะครับ มันอยู่ที่จรรยาบรรณของคนขาย ว่าเอารถดีรถสวยมาขายพี่น้องบอหรือเอารถพังมาตัวขายนะครับผมอ้าวเชื่อใจกันได้เลยนะครับป๋าขายแต่ของดีแท้แน่นอน เป็นกำลังใจให้ป๋าและกับทีมงานบิ๊กสแก้วเกษมรถซิ่ง เสี่ยยะบ้านท่าป๋ายะบ้านท่า พิมพ์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด อยากได้สวยๆแบบพี่ ติดต่อเข้ามา จะสดจะผ่อนได้หมด ซื้อสดก็ไม่เสียแวตแชร์ให้ป๋านำเด้อพี่น้อง FC แจ๋ว